หาหน่อไม้กับแม่ปุ้ง แม่ปุ้งเด้อหันเด้อ แม่ปุ้งเพิ่นหาหน่อไม้ หักแม่หลวง นี่เด้ๆๆ หน่อบักใหญ่ เห็นบ่ เด้ๆๆ เห็นบ่ เอาเลยพุ้นน่ะ บ่เห็นว่าหั่นนะ อยู่นี่นะ หน่อบักใหญ่
เมื่อกี้ได้หลาย
ตอนหลายบ่เอา เบิดแล้วบ่
โอ้ หลายแท้ ได้เต็มถุงเลย
โอ้ แม่ปุ้งได้หลายแล้วเด้ คักๆ แม่ปุ้งหาหน่อ มาเด้อ หาหน่อนำแม่ปุ้งเด้อ บ่ เอาซุมนี้ก่อน เอาซุมนี้ สุฟ้าว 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 เดี๋ยว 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 ป้า หน่อบักใหญ่ เอาบ้องมัน เอามา มาเอาพี้ พี้ พี้ พี้นะ
โอ้ คักไว้
พี้นะ ป้าโธ่ หักเอาเลย เอาเลย เอาเลย แจ๋ว แจ๋ว
พอดีแกงเนาะ นั่นนี่เนาะ
นี่หน่อหนึ่ง โอ้ย หมดอีหยัง พี่น้อง สุดยอด สะออน อันนั้นบ่เอาติ อยู่ปลายมัน พี่น้อง โอ้ย งาม สวยงามพี่น้องเอ้ย วันนี้มากันหลายคนเนาะมื้อนี้ พากันไปสิมาแกงอยู่ป่าพี้เลยเด้อพี่น้อง ไปแกงธรรมชาติ ตั้งหาไปแกง พี่น้อง เฮ้ย บ่ เบิดแล้วเด้อ สิหาไปทางเจ้าหั่นน่ะ พี่น้องมาเด้อ มาหาหน่อ ตอนได้หลายๆ นุชพัดบ่ได้ถ่ายพี่น้อง ตอนนั้น ให้น้องสาวเอา เห็นบ่ ฮะ หาไปทางเจ้า ทางนี้ป่าหน่อมันสุดแล้ว ใจนุ่นมักหน่อสิแหละพี่น้อง จนบ่คร้านปอก มื้อนี้นุชบ่ได้เอาหลายเด้อพี่น้อง เอาพอแต่แกง ไปแกงอยู่ตาดเนาะพี่น้องเนาะ ไปแกงอยู่อันธรรมชาติ น้อง โอ้ <laughs> หงาย หงาย ลุกบ่ได้ นี่นะ พี่น้องเอาแหนงมัน เอาโทรศัพท์โตเดซัน ได้บ่ดวง ฮะ อันใดก่อ พี่น้อง หลังจากออกมามื้อนี้ตั้งบ่ได้เอาหลายเด้อ เอาส่ำนี้ ขนาดเอาบ่เอาบ่หลายเด้อพี่น้องนี่นะ นี่ แล้วสิอันปอกแล้วแกงอยู่นี่เลยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ตั้งมากินข้าวป่า
เอาหม้อมาไว้นี่ได้ไหม
บ่ฟ้าว หม้อบ่ได้มีหยัง
เอาบ่มียาเฮาเฮ็ด